คำเตือนนะฮะ คลิปนี้มีการ spoil แล้วก็มีคำหยาบคายก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ
The Best Top สิบ
สวัสดีครับผม silverjoe สิบหก นะครับผมวันนี้นะครับคือรายการ The Best Top สิบ นะครับผมวันนี้นะครับเราไม่ได้มาจัด สิบ อันดับนะครับผมเรามาจัด เจ็ด อันดับครับผมอ่านั่นก็คือ
เจ็ดอันดับสแตนที่เหมาะไปก่อเรื่องชั่ว
เจ็ดอันดับ Stand ที่มาไปก่อเรื่องชั่ว Featuring Go Red ถ้างั้นก็ไปดูกันเลยนะครับผมไป let's go
อันดับที่เจ็ดมูดี้บูผู้ใช้สแตนก็คืออาบาคิโอนั่นเองนะฮะซึ่งความสามารถของสแตนตัวนี้นะฮะนั่นก็คือการย้อนการกระทำของใครก็ได้ดั่งใจนึกนะฮะซึ่งมันเหมาะกับการสืบสวนเอามากๆหรือจะเอาง่ายๆคือการแย่งงานนักสืบแบบดีๆนั่นเอง
แต่ถ้าเอาไปทำเรื่องชั่วเนี่ยผมคิดได้อย่างหนึ่งเลยผมคิดได้อย่างหนึ่งเลยอันนี้ต้องคนจังไรเท่านั้นถึงจะคิดได้อย่างนี้ครับผมคือถ้าใช้ Stand ตัวนี้ผมไปตามห้องน้ำหญิงสระว่ายน้ำโลกอาบน้ำต่างๆนานาเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเราได้ดูหนังโป๊แบบ real time ครับผมแบบมีชีวิตดีๆนี่เองแบบมึงรีแบบมึง replay ได้หลายรอบอ่ะมึงไม่เล่นซ้ำๆไปมาหลายรอบอ่ะโอ้โหอันดับที่หกฮาเวดเจ้าของ Stand คือชิเงจินะครับผมซึ่งเป็น Stand ที่รูปร่างคล้ายผึ้งซึ่งมีทั้งหมดห้าร้อยตัวโอ้โหห้าร้อยตัวนี้เยอะชิบหายเลยครับผมเยอะชิบหายความสามารถของมันคือ basic basic ครับผมคือการหาของได้ครับผมอ่านในการ์ตูนก็จะเห็นนะฮะก็แบบชิเงจิกับพวกโจซุเกะเนี่ยใช้ Stand ตัวนี้ครับผมไปหาเงินทั่วเมืองเลยจนได้เงินใช้เงินกินอ่ะจนได้จนได้เงินใช้อ่ะเออง่ายๆนะครับผมความสามารถของมันคือหาของครับผมอ่าหาของแล้วแบบแล้วยังสามารถรวมตัวกันเพื่อโจมตีฝ่ายศัตรูได้นะครับผมหรือสามารถยกตัวผู้ใช้เองได้อย่างสบายๆเลยนะบอกให้นะถ้าจะเอาไปทำเรื่องชั่วๆเนี่ยผมคิดได้อย่างเดียวเลยคือขโมยของครับผมหรือไปปล้นร้านทองอะไรเงี้ยเออสบายๆโอ้โหโจรตกงานผมโจรตกงานแน่ๆครับเจอ Stand ตัวนี้ครับผมโจรตกงานนะ
อันดับที่ห้า Sticky Finger ผู้ใช้สแตนก็คือแม่ขุนบุตรเจลตี้นั่นเองซึ่งความสามารถของสแตนตัวนี้นะฮะนั่นก็คือสามารถทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยมีซิปติดได้แล้วมันก็ทะลุไปไหนก็ได้ดั่งใจนึกแม้กระทั่งหัวใจของตัวเองก็ตามมันก็ยังไปได้ว่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้แล้วเสือกดันทะลึ่งลืมกุญแจไว้ในบ้านอีกโอ้โหเราก็ใช้พลังของ Stand ตัวนี้ครับผมเข้าไปในบ้านโดยไม่ต้องใช้กุญแจหาเหวอะไรเลยครับผมโอ้โหถือว่าสุดยอดมาก Stand ตัวนี้ครับผมเหมาะสำหรับชีวิตประจำวันนะครับผมแต่ถ้าเอาไปทำเรื่องชั่วเนี่ยผมคิดได้ สองสาม อย่างเลยคือ หนึ่งไปขโมยของครับผมสองแอบถ่ายเกงในผู้หญิงครับผมแอบถ่ายเกงในชาวบ้านเขาครับใช้เวลา Stand ตัวนี้นะรวมแม้กระทั่งการลอบสังหารนายกรัฐมนตรีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศหนึ่งครับผมได้ด้วยให้แบบให้ลาออกจากการเป็นนายกไปเลยอ่ะโอ้โหกูเสียงคุยอีกแล้วนะครับผมเล่นมุกเสียงคุยอีกแล้วนะฮะ อันดับที่สี่ Red Hot Chili Pepper เจ้าของ Stand คือโอโตอิชิอากิระนะครับผม ซึ่ง Stand ตัวนี้นะครับผม เป็น Stand ที่เอาไว้สำหรับการโจมตีระยะไกลนะครับผม ซึ่งความสามารถของมันก็คือไฟฟ้าล้วนๆ ซึ่งถ้าเอาไปก่อเรื่องเลวเนี่ย ก่อเรื่องเหี้ยเนี่ย ก่อเรื่องชั่วเนี่ย ทำได้หลายอย่างเลยนะ ทำได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการขโมยของ การดักฟัง หรือแม้แต่การลอบสังหาร บอกเลย แบบว่ามึงอยากฆ่าใครคนหนึ่งอะแบบว่าคุณอยากฆ่าใครคนหนึ่งแบบ และแม่งแค้นจัดเลย แค้นคนคนหนึ่งมากเลย ใช้ Stand ตัวนี้ครับผม ไปฆ่าคนคนนั้นนะผม หรือมึงจะเอาไปใช้ฆ่านายกก็ได้นะฮะ Stand ตัวนี้ สุดยอด
อันดับที่สาม Scary Monster หรือว่าตัวแย้นั่นเองนะฮะ ซึ่งผู้ใช้เนี่ยก็คือเดโกบันโดจากภาคที่แปดนั่นเองนะฮะเขาเขียนไว้อย่างนี้นะพี่
เฮ้ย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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ ภาคเจ็ดภาคเจ็ดไม่ใช่ภาคแปดโอ้โห ไม่ใช่
ซึ่งความสามารถของมันนะฮะนั่นก็คือทำให้คนรอบข้างเนี่ยกลายเป็นตัวแย้ได้แล้วก็สั่งมันทำหาเหวอะไรก็ได้ดั่งใจนึกนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ส่วนเรื่องเหี้ยๆเนี่ยเราก็ทำได้เหมือนกันนะฮะ อย่างเช่นเราไปปล้นร้านทองใช่ปะแล้วก็เสกให้เจ้าของร้านเนี่ยกลายเป็นแย้แล้วก็สั่งให้เขาเนี่ยเอาทองมาให้เราว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยเป็นอะไรที่แบบโคตรเหี้ยมากเลยว่ะ
ไม่ก็เปลี่ยนลุงตู่ให้กลายเป็นไดโนเสาร์แล้วก็ให้ออกจากการเป็นนายกครับผม โอ้โห กูเสียงคุกอีกแล้วนะฮะ เสียงคุกอีกแล้ว อันดับที่สอง Killer Queen เจ้าของ Stand คือคิระโยชิคังเงะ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 ผมคิระโยชิคังเงะนั่นเองนะจ๊ะ ความสามารถของมันก็คือสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นระเบิดได้ผม แบบที่ว่าแบบ ไม่เหลือซากให้เก็บอ่ะ เออ ไม่แบบไม่เหลือซากเลย แล้วแถมยังมีท่าโจมตีระยะไกลอย่าง Sheer Heart Attack อีกนะครับผม แล้วยิ่งตอนหลังมี Bite the Dust นี่แบบโคตรพ่อโคตรแม่โหดนะผม เอาไปทำเรื่องชั่วๆได้สบายๆเลยครับผมอ่ะไอ้ Bite the Dust เนี่ยสามารถระเบิดคนคนหนึ่งเนี่ยเพื่อย้อนเวลาได้ครับผม แค่ชื่อระเบิดก็โหดแล้วผมคำว่าระเบิดเนี่ยก็โหดแล้วนะฮะ โคตรอันตรายแล้ว อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับผม ได้ยินคำว่าระเบิด มันก็อันตรายแล้วผมแค่นั้นแหละนะครับผม แถมยังเอาไปก่อเรื่องชั่วได้อีกด้วยเช่นกันนะผม อย่างเช่นคุณเกลียดคนคนหนึ่งเข้าแล้วแบบเฮ้ยกูอยากเอาระเบิดแม่งกับปาให้มันระเบิดตายหาไปเลยเงี้ย ใช้ Killer Queen นะผมนะแต่พร้อม Bite the Dust ความโหดแล้วแบบบึ้มเอาไปให้ตายหลายรอบเลยตายซ้ำตายซากตายซ้ำตายซากตายซ้ำตายซากตายห่าครับผม คุณแค้นใครฮะมึงใช้ Bite the Dust ใช้ Killer Queen เออ สะดวกรวดเร็วด้วย
และอันดับที่หนึ่งก็คือครีมนั่นเองผู้ใช้ Stand ก็คือวานิลาไอซ์นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งความสามารถของมันนะฮะนั่นก็คือกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้าไปอยู่อีกมิติหนึ่งได้ว่ะ ซึ่งถ้าหากเราถูกแดกใช่ปะเราเนี่ยก็จะถูกลบออกจากโลกใบนี้ทันทีนั่นเอง
ผมว่า Stand ตัวนี้โคตรอันตรายอยู่นะ คือแบบว่าสมมุติถ้าเราแบบแค้นใครคนนึงแบบกูแค้นจังเลยเฮ้ แขนจังเลยใช้พลัง Stand ตัวนี้ครับผมเอาคนที่เราเนี่ยไม่ชอบขี้หน้านะฮะกลืนกินเข้าไปแดกเข้าไปเลยโอ้โหแบบมึงหายไปจากโลกนี้เลยอ่ะเออง่ายๆเรียกได้ว่าคนคนนั้นไม่รอดครับผมผมบอกเลยรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันธงถือว่าเป็น Stand ที่โคตรอันตรายอยู่นะครับผมโคตรอันตรายมากเลยสำหรับครีมเนี่ยนะฮะเป็น Stand ที่เหมาะสำหรับทำเรื่องชั่วๆจริงๆนะครับผมเรื่องชั่วๆนะครับผมเป็นฆาตกรก็ได้นะโอ้โห
ซึ่งถ้าหากใครชอบนะฮะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเลยนะฮะแต่ถ้าหากใครไม่ชอบเนี่ยก็สามารถกด dislike กดสแปมเนื้อหาทางเพศกดเลิกติดตามได้นะฮะเพราะว่าคือผมไม่ได้ลงว่ะแต่ช่องนี้แม่งลงว่ะ
เดี๋ยวอย่า ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องโกเรสด้วยนะครับโอเคแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยครับผมอ่ากดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าเรามีคลิปใหม่แล้วนะรุ่นหน้านี่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด donate ให้ด้วยผมห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทใต้ description ด้านล่างนะครับผมโอเคนั่นก็ see you again next video แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันครับในคลิปต่อไปแล้วเจอกัน yeah.